กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาวาดรูปตัวเองแบบเวอร์ชั่นบ๊อบนั่นเอง ใช่ ตัวเองแบบเวอร์ชั่นบ๊อบอะ บ๊อบใน Friday Night นะท่าน เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลย โอเค มา นี่เลย หน้าตาก็จะประมาณนี้ ถ้าเป็นร่างโกรธนี่ ร่างดำนะท่าน ไป เราไปเริ่มวาดกันเลย อย่างที่บอกนะท่านผู้ชม เราจะวาดเป็นบ๊อบ วาดตัวเองเป็นบ๊อบนะท่านผู้ชม บ๊อบใช่ปะ โอเค แป๊บนึง ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ น่าจะพอได้อยู่ แต่หัวน่าจะไม่ได้ โอเค บ๊อบน่าจะประมาณนี้ โอเค แล้วก็ยิ้ม ไม่ เหมือนตาเป็นไร โอเค วาดในเวอร์ชั่นบ๊อบ แล้วก็ไม้ด้วย ไม้น่าจะประมาณนี้ ไม่ใช่ไม้อันนี้มือ ไม้นี่ไม้ นี่ แป๊บนึงมันดูแบบ ไม่เข้า ไอ้แบบ โอเค มาวาดตัววาดให้เป็นตัวเองใช่ไหมโอเค ตัวเอง ต้องเอาสีฟ้ามา ผมชอบสีฟ้า ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะ นี่วาดเป็นแบบตัวเอง ก็จะประมาณ อุ๊ย นี่ ผมมันอันนี้ไปหน่อยปะไม่น่าจะเกี่ยว แล้วก็เหลือแค่แบบมีสว่างสว่างนิดนึง ต้องใช้สเปรย์ไว้เนี่ย หรือจะเอามือถูเอา ใช้สเปรย์ละ เหมือนรอยเงา เออ สเปรย์เหมือน สเปรย์เหมือนที่สุด เหมือนที่สุดละ โอเค ต่อไปก็วาดผมตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่วาดผมดิ วาดเงา หรือจะใช้สเปรย์ฉีดเลย ฉีดเงา เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ งั้นใช้สเปรย์ฉีดเลยละกัน คลิปนี้ก็อาจจะเงียบหน่อยนะ เพราะว่าคลิปนี้มันแบบ เออช่างมันเถอะ เฮ้ย เฮ้ย เริ่มละ เริ่มจะเหมือนบ๊อบละ เหลือเสื้อ เสื้อ เสื้อ อ๋อ รู้ละ เมื่อกี้ลืม ลืมเสื้อตัวเองได้ไงนี่ ลงสีไป โอเค แล้วก็น่าจะตรงนี้ด้วย น่าจะ โอเค ต่อไปก็วาดรูปเพนกวินของเรา ใช่ ตรงข้างหน้ามันจะมีรูปเพนกวินใช่ปะล่ะ ใน Roblox ใน Roblox ยังมีรูปเพนกวินเลย ว่ามันโดนเส้นสีดำ ไม่โดนหรอก เฮ้ย ทำไมเราไม่เอาสี ไม่ดีกว่า ให้มันใหญ่หน่อย โห ใหญ่เกิน ไม่ได้หน่อยแล้วเนี่ย เขาเรียกว่ามาหือมา จึ๊บ โอเค ได้ละ ต่อไปก็ปาก ปากน้อนเพนกวิน ปากน้อนต้อง เออ ต่อไปก็เส้น เส้น เส้น เส้นปาก เพราะมันดูไม่เหมือนปาก เฮ้ย เส้นมันใหญ่ไปหน่อย นี่คืออะไรอยากรู้มานาน อ๋อ ทำให้มันอ่อน แล้วก็นี่จะได้รู้ว่าเป็นปากของน้อง สีดำเป็นตา แล้วก็แขน นี่ ก็น่าจะเสร็จแล้วนะ โอเค น่าจะเสร็จแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ใช่ และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวาดรูปตัวเองเป็นบ๊อบนะ บ๊ายบาย